ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ซ่อมแอร์รถยนต์ Channel คลิปนี้ผมอยู่กับ Mitsubishi Pajero นะครับอาการเข้ามาก็มีน้ำหยดในห้องผู้โดยสารนะครับฝั่งคนขับนะบริเวณ เท้าซ้ายของคนขับนะครับก็เห็น เจ้าของรถก็แก้ไขสถานการณ์มาก่อนนะครับโดยตัดกระป๋องครึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับมาหาสาเหตุกันนะครับแล้วก็ซ่อมกันนะครับว่าสาเหตุมาจากอะไรนะครับ ก็ต้องถอด ท่อลมช่องลมเท้านะครับออกก่อนนะครับ แล้วก็พลาสติก ด้านล่างของพวงมาลัยนะครับ คันนี้นี่เพิ่งเปลี่ยนตู้แอร์มานะครับแล้วก็มีน้ำหยดนะครับ ก็ผมไปเจอสาเหตุที่น้ำหยดก็ใส่ ยางไม่ตรงร่องนะครับ โผล่ออกมาข้างนอกนะครับเป็นยางกันน้ำนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ ตอนประกอบกลับนี่ไม่สนิทนะครับ ก็ต้องแก้ไขใหม่นะครับ ก็ต้องถอดเหมือนเดิมนะครับเหมือนตอนที่เปลี่ยนตู้นะครับถอดพวงมาลัย แผงฟิวส์นี่ครับ น็อต พวงมาลัยก็มี4ตัวนะครับ ถอดลงมาห้อยวางกับพื้นเลยนะครับ แล้วก็มี กล่องไฟนะครับแต่ถ้าเป็น Mitsubishi Triton นะครับ ก็ ตรงนี้อาจจะไม่มีนะครับ เฉพาะรุ่น ตัวท็อปนะครับอาจจะมีนะครับ มาดูกันที่อุปกรณ์ เซอร์โวนะครับหรือ ตัวนี้ต้องถอดออกก่อนนะครับก็ต้อง ค่อยๆถอดออกมานะครับ จะมีน็อต3ตัวนะครับแล้วข้างในจะมีน็อต2ตัวเป็นเซอร์โว นะครับ หรือมอเตอร์ปรับช่องลมนะครับถ้า รุ่นไหนมี ฮีเตอร์นะครับ ก็ต้องแกะตรงนี้ด้วยนะครับแต่ถ้าสำหรับ รุ่นที่ไม่มีนะครับก็ไม่ต้องแกะนะครับถอด ตรงพลาสติก ฝาข้างของตู้แอร์ได้เลยนะครับ อันนี้เฉพาะรุ่นมีฮีเตอร์นะครับ เวลาดึงลงมานี่ก็ต้องค่อยๆนะครับเพราะจะมีแกน ตัวปรับช่องลมนะครับหักง่ายด้วยนะครับ ถอดออกมาแล้วก็มีแค่1ปลั๊กนะครับ สำหรับ servo นะครับ แล้วต่อไปที่พลาสติกด้านข้างของตู้แอร์นะครับก็มี1 2 3 4 4 ตัวนะครับ นี่ตัวที่1ตัวที่2นะครับ และตัวที่3และตัวที่4นี้จะแกะออกยากหน่อยนะครับ อยู่บริเวณขวามือของจอหน้าจอตอนนี้นะครับต้องใช้ไขควงลอดเข้าไปขันนะครับแต่ขันได้นะครับ ก็อยู่ตรงบริเวณ ตรงนี้นะครับในจอนะครับ แล้วก็ดึงออกมานะจะถอดสปีดพัดลมออกก่อนก็ได้นะครับแล้วก็พยายามดึงอย่าให้โดน แกนนะครับ ตัวปรับ header นะครับ ก็ตู้แอร์ก็ยังใหม่ ดีนะครับ ที่สาเหตุที่มีน้ำหยดนะครับ น่าจะมาจาก ใส่ไม่ตรงล็อกนะครับหรือยางกันน้ำนะครับ โผล่ออกมาข้างนอกนะครับ ก็ต้องมาแก้ไขใหม่นะครับ อันนี้ไม่ได้ทำคลิปติ ช่างเมื่อก่อนช่างก่อนหน้านี้นะครับ ผมมีหน้าที่ทำแอร์เย็นนะครับและก็แก้ไขปัญหานะครับก็มา ดูกันที่ยางนะครับก็ใส่ให้ตรงร่องแล้วก็ ซีลซิลิโคนอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อการพลาดนะครับ แล้วให้ซีลซิลิโคนนะครับ ตอนใส่นะครับด้านชิ้นบนกับชิ้นล่างนะครับจะมีชิ้นบนประกบตอนบริเวณตรงวาล์วแอร์นะครับให้ใส่ทีหลังนะครับ ใส่ตัวด้านล่างก่อนครับชิ้นใหญ่ก่อนนะครับชิ้นบนอันเล็กนะครับค่อยใส่นะครับ แล้วก็ใส่เสร็จแล้วยึดน็อตให้แน่นเลยนะครับ เพราะเรามีกาวซิลิโคนด้วยนะครับ ก็ยึดมาจากด้านล่างนะครับ2ตัว แล้วก็ด้านบน บริเวณฝั่งด้านซ้ายนะครับ1ตัว ส่วนตัวที่4นี่ ให้ใส่ทีหลังนะครับ พลาสติก ด้านบนนี้ไปประกบก่อนนะครับ ตอนนี้ผมประกอบเสร็จแล้วนะครับตัดภาพมา ก็ ยังไม่ประกอบเสร็จนะครับขอลองก่อนนะครับเพื่อ ให้แน่ใจนะครับว่าช่องลมปรับช่องลมแอร์น้ำหยดดีไหมนะครับ แล้วก็ ตรงตำแหน่งดีไหมนะครับลองทุกอย่างก่อนนะครับ ตอนนี้เรื่องน้ำหยดไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าลงข้างล่าง อย่างดีเลยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ